เอานะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับในชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นคู่เด่นนะครับเนาะนะครับในชุดนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ ไปที่ เลขเด่นของเรานะครับ ไปที่สูตรที่1 2 3 4 5 6นะครับ ไปที่1และ2นะครับ1และ2นะครับ1และ2เดี๋ยวเปิดไฟก่อน นะครับ1และ2นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมานี่สูตรที่2ไม่มามาแต่ สูตรที่1นะครับโอ้เลขออก500นะครับสุดยอดเลยนะครับ ในวันนี้7 8 9 0 1 2 3 7 8 9 0 1 2 3นะครับ7 8 9 0 1 2 3ต่อไป3 4ครับ3 4สูตรที่3กับสูตรที่4นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ5 2 2 5จับคู่กันมานะครับ เพราะว่าเลขมันไม่ชนนะงวดนี้ชน3ตัวเลย8 9 0 8 9 0นะครับ0987 8901นะครับ0987นะครับ แล้วก็8901 8901สองสูตรนี้ชนแล้วนะครับชนนะครับต่อไป สูตรที่5นะครับ สูตรที่5พี่ว่าพี่บอนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเสยนะครับ งวดที่ผ่านมามาที่เลข0นะครับสูตรที่5งวดนี้ได้2 3 4 2 3 4เนาะ นะครับได้2 3 4พระเอกของเรา7802 7802นะครับในตัวเลขนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ0มี1มี2มี3อ้าวมี4โอ้โหมาอีกแล้ว0เอ้า0พะนะ มี4นะครับ0มี4นะครับ1มี1 2 1มี2นะครับ3 2นะครับ2มี1มี2แล้วก็มี3มาแล้ว2มาอีกแล้ว นะครับ3นะครับ3มี1มี2 3มี2เนาะ4นะครับ4มี1 4มี1 5นะครับ5ไม่มีเลยนะครับ5ไม่มีเลย6นะครับ6ไม่มีนะครับ7 7มี1มี2มี3 7มาแล้ว3 8มี1มี2มี3มี4 8มี4 9นะครับ9มี1มี2มี3 9มี3นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขจะมีอยู่ถึง5ตัวนะครับตัวเด่นก็คือ0กับ8ครับ0กับ8นะตัวเด่น0กับ8ตัวรองก็จะมี2 7 9 2 7 9นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเด่นไปที่0กับ8ในวันนี้เหมือนวันที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ0 2 0 8 2 7 9ถ้าเป็น0 2 8 7 9นะครับ เลขตัวนี้นะครับ ในสูตรที่6นะครับ7802 7802นะครับ ตัวนี้นะครับ7802เพราะฉะนั้นในชุดนี้จะมี7802อยู่ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราเอาตัวนี้มาจับเพราะฉะนั้นเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับ จะจับได้อีกรอบหนึ่งก็ต่อเมื่อนะครับเราจะเล็งไปที่ เดี๋ยวเราจะไปที่แต้มรวมนะครับแต้มรวม นะครับ35คู่นี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเพราะว่ามันชนแล้วนะครับเลขเด่นตัวนี้ชนสูตรที่6นี่นะ เพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจในชุดนี้นะครับต้องถูกเท่านั้นในงวดนี้เราจะเอาคืนนะครับเราจะเอาคืน ถ้าเราจะเล็งไปที่ตัวที่เด่นนะครับก็คือตัวนี้ชนแล้วนะครับเนาะ นี่นะ890เนี่ยครับตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ7890ตัวนี้มี890ตัวนี้มี8กับ0เพราะนั้นเลขก็จะมี7890ตัวนี้มี8 890มี890เนาะมี8มี9มี0แต่ตัวนี้9ไม่มีมีแต่8กับ0เพราะฉะนั้นเลขก็จะมี80 80นะครับ แล้วก็80นะครับเนาะเพราะฉะนั้นไปที่ตัวที่มี8กับ0นะครับจัดหนักเลยนะครับเนาะ8แล้วก็0 8แล้วก็0นะครับ0แล้วก็8นะครับแล้วก็8แล้วก็8นะครับ8กับ0นะครับ8กับ0ในชุดนี้นะครับ8กับ0นะครับ2ตัวนี้เลยนะครับ เราจะเอาคืนนะครับ8และ0นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับ3ตัวนะครับ3ตัวของเราพลาดไปนะครับในงวดที่ผ่านมาเพราะว่า มันได้มาที่006มันได้มาที่006นะครับในงวดนี้นะครับตัวที่เด่นนะครับมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เอาละ นะครับในวันนี้นะครับ ในก๊บเจ้าเพื่อนๆเลย จัดไปเลยนะครับอย่างน้อยๆให้ได้100 คูณ 100นะครับอย่างน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงจะเอาคืนได้นะครับ จัดชุดหนักเลยชุดหนักเลยในงวดนี้นะครับสำหรับ ลาวพัฒนาของเรานะครับในงวดสิ้นเดือนเลย31นะครับ วันที่31ก็คือมื้ออื่นนะครับเนาะงวดวันศุกร์ นะครับ31นะครับในชุดนี้ไปที่8กับ0นะครับ ถ้า8กับ0ตัวนี้นะครับเราก็จะนะครับถ้าเราจะจับในตัวเด่นนะครับตัวเดียวเนี่ย นะครับก็จะสลับไหมนะครับ แต่0มันมาเยอะมากนะครับในงวดที่ผ่านมา0มาเยอะมาก0มาถึง4ตัวเลยนะครับ0มาถึง4ตัวเลยในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือมาที่002 500นะครับหรือมันจะมาอีก นะครับเราฟันธงไปที่0น่าเสียดายมากนะครับตัวที่เราฟันธงไปมันก็จะเป็น006ตัวนี้น่าเสียดายนะครับ เลขมันออกไปที่005 500เราน่าจะได้ตัวโต๊ด นะครับ ในชุดนี้นะครับเดี๋ยวห้องนี้มาจับตัวนี้นะครับจับตัวนี้ นะครับหลักร้อยของเราก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าในชุดนี้วินกันแล้วมันชอบมาบนล่างเลยนะครับในหลักสิบตัวนี้ เอาหลักสิบตัวนี้เป็นเลขหลักร้อยเลยนะครับเป็นหลักร้อยเลย7 8 9 0 1 2 4 5นะครับในชุดนี้เนาะในวันนี้นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เจอเพียงสำนี้เนาะในคลิปต่อไปเดี๋ยวมาจับ3ตัวนะครับเนาะนะครับผม16 คู่16 คู่เนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ